วันนี้ผมจะแนะนำเรื่องการ ปิดดีลที่มันใหญ่ๆ และลูกค้ามีข้อโต้แย้งเยอะๆ ลูกค้าจะมีความเห็นเยอะๆ มีแนวทางเป็นของตัวเอง แต่เรา support ไม่ได้ ก็ต้องแบบ ใช้เทคนิคในการปิดการขายการเลี่ยงข้อโต้แย้งลูกค้า อย่างเช่นลูกค้ามาซื้อไข่เพื่อไปแก้บนไข่สักประมาณ 500 แผง หรือว่า 50 แผง 50 แผงก็ 5 ตั้งแล้วค่อนข้างจะเป็นดีลที่ใหญ่สำหรับถ้าเราเป็นร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีไข่ไซส์เล็กให้ลูกค้าด้วย การปิดดีลไซส์เนี่ยถ้าพลาดมันก็น่าขายใช่ไหมครับโดยว่าเราไม่มีไข่ไซส์เล็ก ลูกค้าต้องการไข่ไซส์เล็กเพื่อจะ save cost ต้นทุน ลูกค้าบอกมาเช่นนี้ เราก็อยากขัดแย้งกับลูกค้าเราจะบอกได้ว่าลูกค้าครับเราเห็นด้วยนะครับการไข่ไซส์ที่เล็กลงไป เพื่อจะ save cost ลดต้นทุนในการแก้บนในครั้งนี้ แต่ลูกค้าครับอยากจะสอบถามลูกค้านิดนึง ลูกค้าแน่ใจเหรอครับว่าลูกค้า ตอนที่บนน่ะลูกค้านึกถึงไข่ฟองไซส์เล็กขนาดนี้ แต่เราก็เห็นด้วยนะครับที่จะ save cost ต้นทุน แต่ลูกค้าแน่ใจเหรอครับว่าลูกค้าจะสบายใจหลังจากที่ลูกค้าแก้บนไปแล้ว มันเหมือนเป็นการเล่นลิ้นหรือเปล่า อันนี้อาจจะไม่ได้ว่านะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำเลยลูกค้าครับ เรา สบายใจน่าจะดีกว่าถูกต้องไหมครับ กับราคาที่อาจจะ สูงขึ้นมานิดนึงอาจจะแค่100 บาทในการซื้อครั้งนี้ แต่ลูกค้าได้ความสบายใจแล้วก็ได้ของที่ตรงใจลูกค้า ในตอนที่บนนะฮะผมเชื่อว่ามั่นแน่ๆครับว่าลูกค้านึกถึงไข่ที่ไซส์ไม่ได้เล็กมาก นะครับในการแก้บนในครั้งนั้น ผมคิดว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สิริมงคล และลูกค้าหลาย ๆ คนที่ผมแนะนำไปเนี่ยเขารู้สึกโอเคมากๆ แล้วรู้สึกประทับใจมากๆ ผมคิดว่าลูกค้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะแก้บนผมแนะนำให้เป็นไข่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง อาจจะแพงกว่าแค่แผงละ 5 บาท 10 บาท ถ้า 10 บาทเนี่ยลูกค้าจ่ายเพิ่มอีกแค่ 500 บาท ลูกค้าก็จะสบายใจมากกว่า จ่ายถูกและได้ไข่ไซส์เล็กที่ไม่ได้ตรงใจลูกค้าจริง ๆ ในการแก้บนครั้งนี้ คุณลูกค้าคิดว่าแบบนี้มันโอเคกว่าไหมครับ ลูกค้าอาจจะบอกว่าโอเค แล้วทำไมไม่ลองดูล่ะครับ ใช่ไหมแค่นี้เราไม่ได้ขัดแย้งกับลูกค้า แค่เห็นตามลูกค้าแล้วเราก็โน้มกลับมาเป็นแนวทางที่เราให้ลูกค้าและคิดว่าเป็นประโยชน์กับลูกค้าจริง ๆ แบบนี้ครับ ไม่ขัดแย้งแต่ขายของได้ครับ นี่ก็เป็นทริคหนึ่งที่ผมอยากจะฝากให้คนที่ค้าไข่ไก่ ครับวันนี้ผมไปแล้วฝากกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ